อยากทำพิซซ่าขายแต่ทำไม่เป็น เรามีสอนทำพิซซ่าฟรีไม่มีกั๊ก มีของดีมีคอร์สเรียนฟรีมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คราวนี้จะเป็นคอร์สสอนทำพิซซ่าขายแบบไม่ต้องลงทุนมาก ไม่ต้องเสียเงินลงเรียนแพงๆ แถมได้เทคนิคดีๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ พิซซ่านั้นถือเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม นอกจากจะกินง่ายอร่อยแล้ว ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคนขายได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งหากใครที่อยากทดลองทำพิซซ่าขาย แต่กลัวทำไม่เป็น และไม่อยากเสียเงินลงคอร์สเรียนนะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำห้องเรียนดีๆ ที่จะสอนคุณฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท แถมพิซซ่าที่ทำอร่อยเสียด้วยค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ในกลุ่ม Facebook The One Pizza นะคะ เจ้าของกลุ่มก็คือคุณหนึ่ง เธอได้เปิดพื้นที่เพื่อสอนคนอยากทำพิซซ่าขายเองแบบฟรีๆค่ะ ไม่มีกั๊กไม่มีหวงสูตร ซึ่งเธอหวังแค่ว่า จะช่วยให้คนอื่นๆมีรายได้และเอาตัวรอดได้ในช่วงโควิด -19 ค่ะ โดยคุณหนึ่งบอกว่า การลงทุนทำพิซซ่าขายนั้นใช้เงินลงทุนไม่มากค่ะ ประมาณแค่ 3,000 บาทเท่านั้น และสามารถคืนทุนได้อย่างรวดเร็ว ในกลุ่ม Facebook The One Pizza นะคะ เธอได้สอนกลวิธีต่างๆ ในการทำพิซซ่าเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อแป้งและซอส การแต่งหน้าพิซซ่าในรูปแบบต่างๆ ให้ดูดีและดูน่ากิน วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมต้องหา รวมไปถึงวิดีโอการสอนทำพิซซ่าในแบบต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเทคนิคและกลวิธีดีๆนะคะ รวมถึงเรายังสามารถสอบถามปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำพิซซ่า ได้แบบถามกับเจ้าตัวโดยตรงอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ คุณหนึ่งเปิดสอนฟรีค่ะ และสิ่งเหล่านี้นะคะ หากเราต้องลงเรียน เราคงจะเสียเงินค่าคอร์สไปหลายบาทเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่สนใจอยากมีอาชีพติด หรืออยากจะทำเพิ่มรายได้เข้ากระเป๋านะคะ สามารถตามไปศึกษาเรื่องราวหรือเทคนิคดีๆต่างๆ ได้ที่ในกลุ่ม Facebook The One Pizza ใครที่หาลิงก์ไม่เจอนะคะ กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ อย่าลืมตามไปเก็บความรู้ดีๆกันเอาไว้เยอะๆนะคะ จะได้ upskill ตัวเอง และมีหนทางในการทำเงินมากมาย ไม่อับจนหนทางค่ะ